สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะจะมาเร็วแล้วก็ไปเร็วนะคะเป็นการ REVIEW Fic ป๋อจ้านในแอปจอยลดานะคะเรื่องนี้มีชื่อว่าเรื่องเป็นเลขาอยู่ดีๆกลายเป็นเมียบอสซะงั้นและเรื่องนี้ก็เป็นของนักเขียนที่มีชื่อว่า kanlayanee_ee ค่ะทั้งหมดมีอยู่ 41 ตอนนะคะแต่ว่ายังไม่จบซึ่งน้ำหวานก็คิดว่ามันน่าจะจบแค่ตรงนี้นะคะเพราะว่าอัพล่าสุดของเขาก็คือเมื่อปีที่แล้วก็เลยไม่คิดว่าเขาจะมาอัพต่อให้จบหรอกทุกคนซึ่งตอนที่ 41 ของเขาอะค่ะเนื้อเรื่องมันก็ไม่ได้ค้างคาอะไรแล้วนะถ้าใครไม่ซีเรียสว่าต้องมีตอนจบเนี่ยน้ำหวานก็คิดว่าเรื่องนี้มันก็โอเคนะคะมันสนุกดีก็เลยมารีวิวให้ฟังเพราะส่วนตัวน้ำหวานแล้วเนี่ยพอเราอ่านมาถ้าทั้งคู่เริ่มรักกันทุกอย่างคลี่คลายไม่มีอะไรที่มันแบบข้องใจเราแล้วเนี่ยมันไม่ต้องมีตอนจบหรือว่าจบบริบูรณ์ก็ได้นะคะน้ำหวานไม่ซีเรียสก็อ่ะเขารักกันจากนั้นเราก็ค่อย move on ไปอ่านเรื่องอื่นอะไรประมาณนี้นะเริ่มต้นเรื่องนี้เลยนะคะก็คือเซียวจ้านของเราได้ไปเริ่มงานเป็นเลขาให้กับอี้ป๋อและก็เริ่มงานไปได้แค่3วันเท่านั้นนะคะก็เกิดเรื่องขึ้นเมื่อมีคุณหนูบริษัทใหญ่บริษัทหนึ่งนะคะเขาพยายามจะจับอี้ป๋อโดยการแอบวางยาปลุกเซ็กส์นะคะแต่ว่าจ้านของเราเข้าไปเห็นก่อนพอดีก็เลยเข้าไปช่วยไว้ได้ทันช่วยอี้ป๋อจากเงื้อมือคุณหนูคนนั้นเสร็จนะคะก็ยังต้องไปช่วยอีกเรื่องนึงซึ่งก็คือไป NC กับป๋อค่ะก็เนื่องจาก
เนาะปลุกเสกอะไรอย่างงี้เขาก็ต้องมี NC กันเพื่อที่จะได้ผ่อนคลายต่างๆนานา
หลังจาก NC นั้นจบนะคะป๋อก็ต้องการจะรับผิดชอบต่างๆนานาและจ้านก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่ได้เสียหายแต่ว่าสุดท้ายนะคะก็ถูกป๋อบังคับให้ไปอยู่คอนโดด้วยกันจากนั้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะคะก็ค่อนข้างเหมือนคนรักกันมีการดูแลเอาใจใส่มีการหึงหวงกันต่างๆนะคะ และนี่ก็เป็นเนื้อเรื่องโดยรวมของเรื่องนี้ที่น้ำหวานจะมาพูดให้ฟังนะคะถือว่าอ่านเพลินๆนะคะ no drama แล้วก็จะบอกอีกว่าเรื่องนี้นะคะตอนหนึ่งตอนของเขาค่อนข้างสั้นเหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลานะสำหรับตัวน้ำหวานเนี่ยถ้าตอนมันยาวใช่ไหมน้ำหวานก็ต้องอ่านให้จบตอนถึงจะหยุดได้ไม่ชอบหยุดแบบกลางคันกลางตอนอย่างเงี้ยแต่ว่าเรื่องนี้อ่านแป๊บเดียวก็คือจบตอนนะคะอยากหยุดตอนไหนก็หยุดได้นั่นแหละค่ะสรุปก็คือตอนค่อนข้างสั้นเนื้อเรื่องกระชับไปไวนะคะไม่ค่อยมีอะไรนอกเรื่องเพราะส่วนมากเขาก็จะโฟกัสที่คู่หลักยังไงใครที่ไม่รู้จะไปอ่านอะไรจริงๆก็ลองให้เรื่องนี้ดูนะคะลองอ่านดูเผื่อแบบอ่านไปแป๊บๆอะไรอย่างเงี้ยอ่านฆ่าเวลานะคะส่วนคลิปนี้ก็มาไวไปไวเหมือนที่น้ำหวานบอกจริงๆเลยหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะไปละค่ะบ๊ายบาย